วันนี้อยู่ที่สวนป่าตะหมอราศีสไลเนาะเจ้าของก็คือท่านที่ปรึกษาพานุวัฒน์แล้วก็ธนิยาลาลุนค่ะ เราพาพี่น้อง ที่สนใจจะปลูกแล้วก็ฝ่ายส่งเสริมของเรานะคะ เข้ามาร่วมดูศึกษาดูงานอยู่ที่นี่ค่ะว่า 1,200 ต้นที่เนี่ย มันมีต้นแบบเป็นอย่างไรบ้าง มีทั้งที่ต้นสวยงาม มีทั้งต้นที่ต้องอนุบาลเขามีทั้งต้นที่มีปัญหาเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเป็นประสบการณ์ตรงๆที่นี่ค่ะ แต่เรารู้ว่าถ้าเขาติดแล้วติดเลยสำหรับ ฮวงหัวลี่ อันเนี้ยน้ำท่วม เขาสามารถทนน้ำท่วมได้ถึง 20 วันนะคะที่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ สะพานตรงนี้คือสะพานสู่ความมั่งคั่งและยั่งยืนเพราะว่าอะไรคะ ที่นี่ 1,200 ต้นก็คือ 1,200 แสน 120 ล้านค่ะ จ้า สำหรับพี่น้องที่สนใจในเรื่องราวของการศึกษาข้อมูลโดยละเอียดในเรื่องของไหหนานฮวงหัวลี่หรือว่าพยุงไหหลำเนี่ยนะ สามารถติดต่อดิวตรงมายังบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรได้ค่ะ เบอร์โทรส่วนตัวของประธานเลยหรือบริษัทเลยก็คือ 064-956-5163 รับทุกสายแล้วก็ให้คำตอบได้ทุกๆคนที่สนใจแล้วก็มีปัญหาที่อยากจะปรึกษาได้ ยกเว้นว่าสมมติว่าโทรมาแล้วประธานไม่สะดวกรับติดอะไรบางอย่างอยู่แล้วเราจะโทรกลับนะคะ ติดต่อได้ค่ะ 064-956-5163 ค่ะ ก่อนแล้วค่อยคือถ้าทำอย่างเงี้ยต้นไม้เขาปลอดภัย แต่ถ้าเอาต้นไม้ลงพร้อมกัน เขาจะไม่ค่อยปลอดภัย อันนี้ถือว่าเรามีหลักยึดที่แข็งแรงไว้แล้วนะคะ
เรามีประสบการณ์แล้วครับ
เรามีประสบการณ์แล้วนะ ก็คือไม่ยาก ตัวนี้คือถ้าเราจะปลูกเนี่ย ไม่ต้องรดน้ำเพราะว่าถ้ารดน้ำเนี่ยมันจะ ดินมันจะเบ้ามันจะแตกนะคะ
รอดยาก
อันนี้เราไม่ต้องรดน้ำเลย เอาไม้ออกไหม
เอาออกสิครับ
เอาออกเนาะ ถ้าไม่ออกมันจะเป็นยังไงคะ
มันจะเปลือง
มันก็จะติดกันครับ
มันก็จะติดกันใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ เอาออกเลย
ครับ แล้วก็มัดรวมๆต่อไป
เนาะ ครับ มัดรวมๆต่อไปใช่ไหมคะ
ให้เขาดิ้นได้ ก็คือให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติ
ประธาน
ตั้งใจนะ
ก็เก่งเก่งเด้นี่ เห็นไหมถ้าเรารดน้ำดินเขาจะแตกยุ่ย แต่ถ้าไม่รดน้ำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอเราไป เอาตรงนี้นิดนึง
ถ้ารดน้ำจะไปรบกวนราก
มันจะใช่ค่ะ ตรงนี้นิดนึงเขาทำได้เลย
ขออนุญาต
เอามือคนก็ได้เพิ่น
โอเค
เอามือคนเลย
เอาว่ามันไปทางนี้มันไม่ work เราก็หันใหม่ นะคะแล้วก็หันใหม่ให้ต้นเขาที่เราจะมัดกับเขาให้มันได้แข็งแรง สวยไหมคะนี่
สวยค่ะ
สวยไหม สวยหรือยัง
สวย สวยเหมือนคนปลูก
สวยค่ะ
สวยแล้ว สวยเหมือนคนปลูกเลย
สวยเหมือนคนปลูก
เห็นไหมคะ เราไม่ต้องฝังลึกนะคะ เอาแบบนี้แหละง่ายๆเอาอะไรโรยด้วยไหม
นี่
ดินปลูกเรา
ครับโนฮาวเรา
ดินทองดีค่ะ
อ้าว
อยู่นี่ครับ
มีไมคอซ่าด้วยไหม
มี
ไมคอไลซ่า
ไมคอริซ่าผสมไว้อยู่ในกระบะผสมให้แล้ว
อันนี้สะสมไว้แล้วครับเอาลงแล้วครับ
ผสมไว้แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ลงเลยครับไมคอไลซ่าลงแล้ว
ไมคอไรซ่านี่จะทำให้รากของเขาเนี่ย ทนต่อความ
แรง
แห้งแล้งแล้วก็ถ้าน้ำเยอะเขาก็ไม่เน่าง่ายนะคะด้วยเลย
ช่วยในการหาอาหารด้วยครับ
ใช่ โอ้ยสุดยอดเลย โตวันโตคืนนะคะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ค่ะสวยๆวันสวยคืนนะคะ ไม่ใช้มือกดหรอกใช้เท้าเหยียบเลย นี่
โอ้ยมันบอกปืนบ่อยไปทอดเท้า
ไม่รอบๆ
ดีใจดีใจเบิ่งเลขไทยเบิ่งเลขไทย
ใจ แม่พยุงให้โชคแล้ว
ผูกไว้นะ
แม่พยุงให้โชค
แล้วลองไม่หาย
งวดนี้มีศูนย์
ถ้าอย่างนี้นะเขาดันเขาเข้าหน่อยนิดนึงในช่วงต้น
งวดนี้มีศูนย์ครับ
เอานี่มีศูนย์แน่นอน
เอาละครับ
ทุกคนมาดูเลขท้ายนะครับ
โอเค มัดเลยมัดเลย
780
อ๋อ80
โอเค
ครับ
มันน่าจะตกสีม่วง
ลองใหม่ก็ได้ครับ
เอาลองใหม่ก็ได้
เอารัดครับวัดจับไว้ให้แล้วครับรัดอีกครับ
โอ้รัดเลย
เท่าดีกว่าค่ะ
รัดเลย
ผูกแขนด้วยนะครับดิ
ผูกแขนต้นไม้พร้อม
โอ้คักเนาะ
780เลขท้าย
เอ้ยคักหลายไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ย มาได้ไงอ่ะ นึกว่าจะเป็นแบงค์สีม่วง
เงินเริ่มจะล้นถุงแล้ว
โอ้ ล้นมันล้นมันล้นใช่ไหม
ถอดหมดเลยครับ
โอเคถอดออกเลยเรียบร้อยเวลามัดนี่เป็นจำเป็นต้องมัดผูกตายนะคะเป็นแบบนี้ได้อะถ้ามัดได้โอเคถ้าผูกตายมาเอาออกยากอันนี้ให้เขาหายใจหน่อยนึงไหม
เพราะว่า จะมัด
ค่ะ
ให้เขาหายใจก่อนเนาะ หรือจะรัด
ต้นกระถินต้นกระถิน
ต้นกระถินเลย
ตั้งกองกระถิน
เอาใครจะเพิ่มบริจาคเพิ่มเข้ามาครับ ต่อยอดเร็วๆ
มาได้เลยค่ะ
รดน้ำ
เสร็จแล้วค่ะ
ยอดกระถินเตะ
โอเค
เดี๋ยวเอาดินมากลบเพิ่มรอบๆไปเด้อ
ค่ะเอาดินมาด้วยผูก
นี่เราใช้ไอ้นี่
กดได้ไหมโอเคได้เลยค่ะ
ต้นกล้วยเราเยอะ
โอเครอบเลยเอาดินมาคูน ไม่ต้องปลูกลึกนะคะอย่าปลูกลึก
ครับ เพราะว่า
ต่อไปเอาเห็ดมาใส่
รากเขากินหน้าดินครับ
ใช่รากเขาหากินหน้าดินเอาดินมาใส่อีกทีนึงค่ะ
ครับ
ได้รอดอันนี้รอดแน่นอน
ครับ ตรงนี้ถ่ายมาใกล้ๆก็ได้นะครับผม คือมันจะเป็นเชื้อราจุดนะครับอันนี้คือให้เรารูดออกเลยนะครับผม
ค่ะ ดึงออกเลยค่ะรูดออกเลย
คือต้นไม้เขาผลัดใบเองมันจะช้านะครับเราก็ช่วยเขา
ค่ะใช่แล้วก็ ช่วยเขาเลย
ครับเป็นการช่วยเขานะครับผม
โอเค
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่รูดออกเนี่ยมันจะลามครับมันติดเชื้อตามกันนะครับผม
ตามได้เลย